สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello everyone กลับมาพบกับครูมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง equal กันไปแล้ว equal ก็คือเท่ากันนั่นเองนะคะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเด็กๆได้ไปสังเกตหรือเปล่านะ ว่ามีของสิ่งไหนบ้าง ที่มีเท่ากันหรือมีจำนวนเท่ากันอย่างเช่น one กับ one ก็คือ 1 กับ 1 มีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เดี๋ยวตามครูมดไปเลยค่ะเด็กๆ มาแล้วนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง unequal unequal แปลว่า ไม่เท่ากันค่ะ unequal แปลว่าไม่เท่ากัน เอ๊ะ แล้วจะมีอะไรบ้างนะ ที่ไม่เท่ากัน แล้วไม่เท่ากันเป็นแบบไหน ตามครูมดไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูมดจะพาเด็กๆ มาผจญภัยกับพี่ไดโนเสาร์หรือว่าไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองดูสิคะตอนนี้ที่หน้าจอมีไดโนเสาร์อยู่กี่ตัวคะ กี่ตัวเอ่ย two ใช่ไหมคะ มีไดโนเสาร์อยู่2ตัว ไดโนเสาร์ตัวแรกสีส้ม ชื่อว่า T-Rex เด็กๆรู้จัก T-Rex ไหมคะ พี่ T-Rex เขาเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อนะคะ มีขาหน้าสองขาที่สั้นๆด้วย แล้วอีกตัวละคะสีเหลือง ตัวสีเหลืองนั้นชื่อว่าเทอราโนดอนค่ะ เจ้าเทอราโนดอนนั้นเขาเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้มีปีก เขาก็กินอาหารทะเลเป็นอาหารเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเจ้าไดโนเสาร์ทั้งสองตัวนั้น เขามาทำอะไรนะคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ โอ้โห พี่ทีเล็กมีไข่มาด้วยค่ะ egg นะคะไดโนเสาร์ egg เอ๊ะแล้วเทอราโนดอนล่ะคะ เทอราโนดอนก็มี egg มาเหมือนกันค่ะ เอ๊ะทีเล็กมีไข่กี่ลูกเด็กๆช่วยคุณมดนับหน่อยนะ one two ทีเล็กมีไข่สองฟองใช่ไหมคะ เราก็เขียน number two ไว้เลย เอ๊ะแล้วเทอราโนดอนล่ะ มีไข่กี่ฟองนะ เด็กๆช่วยคุณมดนับหน่อย One นี่นะคะเทอราโนดอนมีไข่1ฟอง เอ๊ะ แล้วทีเล็กมีไข่2ฟอง เทอราโนดอนมีไข่1ฟอง 2กับ1 2กับ 1 มีค่าเท่ากันไหมคะเด็กๆ ถ้าเราอยากรู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะ พูดก็ไม่เหมือนกันด้วย เราลองมาจับคู่กันนะคะ ถ้าเขาจับคู่ทั้งหมดด้วยกันได้ แสดงว่าเท่ากัน แต่ถ้าจับคู่กันไม่ได้ทั้งหมด แสดงว่าไม่เท่ากันนะคะ เราลองมาโยงเส้นจับคู่กันเลยค่ะ ไข่ฟองที่1กับไข่ฟองที่1จับคู่กันได้ เอ๊ะแล้วไข่ฟองที่2ล่ะมีคู่ไหม ไม่มีคู่ ถ้าไม่มีคู่แบบนี้แสดงว่ามีค่าไม่เท่ากันหรือว่า unequal นั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามครูมดนะ unequal ไม่เท่ากันค่ะ มาดูต่อไปกันเลย เอทีเล็กมีอะไรมานะ โอ้ทีเล็กมีเพื่อนมาด้วยเทอราโนดอนล่ะ โอ้โหเทอราโนดอนก็มีเพื่อนมาเหมือนกัน เอ๊ะทีเล็กมีเพื่อนกี่ตัวนะ เด็กๆช่วยมดนับหน่อยนะ How many dinosaur นะคะ เด็กๆช่วยกันนับนะคะ one two ทีเล็กมีเพื่อนมา two two นะคะ ทีเล็กมีเพื่อนมา two แล้วเทอราโนดอนล่ะคะ มีเพื่อนมากี่ตัว ช่วยกันนับนะ one two three เทอราโนดอนมีเพื่อนมา three 3นะคะเราเขียนไว้เลยแล้ว two กับ three มีค่าเท่ากันหรือเปล่านะ ถ้าเราอยากรู้ เราลองมาจับคู่สิคะว่าเท่ากันหรือเปล่า ไดโนเสาร์ตัวที่1จับคู่กับตัวที่1ไดโนเสาร์ตัวที่2จับคู่กับตัวที่2อ้าวแล้วไดโนเสาร์ตัวที่3ล่ะคะ มีคู่ไหม ไม่มีคู่เลย ถ้าจับคู่ไม่ได้แบบนี้ แสดงว่าเขามีค่าไม่เท่ากันค่ะ ถ้าไม่เท่ากัน เราก็จะพูดว่า unequal คือไม่เท่ากันนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะทีเล็กมีอะไรมานะ ทีเล็กไม่มีเลย วันนี้นะคะ เจ้าไดโนเสาร์ทั้งสองตัวออกไปหาอาหาร แต่ทีเล็กไม่มีอาหารหาอาหารมาไม่ได้เลย ส่วนเจ้าเทอราโนดอนหาอาหารมาได้ หาอะไรมาได้คะเด็กๆ หาปลามาได้ เอ๊ะเด็กๆลองดูสิคะ ทีเล็กหาอาหารมาได้ไหมคะ หาไม่ได้แสดงว่าเป็น zero นะคะ ส่วนเทอราโนดอนหาปลามาได้กี่ตัวคะเด็กๆ one หาปลามาได้หนึ่งตัวอ้าวถ้าอย่างนี้เราจับคู่กันได้ไหมคะ ทีเล็กไม่มีอาหารมาเลย แสดงว่าจับคู่กันไม่ได้นะคะ จับคู่กันไม่ได้แบบนี้แสดงว่าเขามีค่าไม่เท่ากันก็คือ unequal นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง unequal ไม่เท่ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่านะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆ match the number of objects in the two sets by drawing lines นะคะ ให้เด็กๆจับคู่สิ่งของแล้วก็โยงเส้นหากันนะคะเรามาดูเลยข้อที่หนึ่งนะคะ จักรยานโยงเส้นจักรยานคันที่หนึ่งไปหาเด็กคนที่หนึ่ง จับคู่จักรยานนะคะ โยงเส้นจักรยานคันที่สองไปหาเด็กคนที่สอง แต่ว่าจักรยานคันที่สามไม่มีเด็กคนที่สามให้มาจับคู่ด้วยเลย แบบนี้แสดงว่าไม่เท่ากันนะคะ มีค่าไม่เท่ากันก็คือ unequal นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันบ้าง เดี๋ยวเรามาจับคู่ ถ้วยกับจานนะคะ ถ้วยกาแฟกับจานนะคะ ถ้วยใบที่หนึ่งกับจานใบที่หนึ่งโยงเส้นจับคู่ถ้วยใบที่สองกับจานใบที่สอง แล้วก็โยงเส้นจับคู่ถ้วยใบที่สามกับจานใบที่สาม แต่จานใบที่สี่ไม่มีถ้วยใบที่สี่มาให้โยงเส้นหากันเลย แบบนี้แสดงว่ามีค่าไม่เท่ากันหรือว่า unequal นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง unequal ไม่เท่ากันไปแล้วนะคะ ให้เด็กลองไปหาสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเองแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่ามีอะไรที่เท่ากันและไม่เท่ากันบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูมดฝากไว้แค่นี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ต้องจากกันไปแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย